การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู รูปสี่เหลี่ยมคางหมู คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ เมื่อลากเส้นตั้งฉากระหว่างด้านที่ขนานกัน จะได้ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู เริ่มจากสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีขนาดเท่ากันสองรูป จากนั้นหมุนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหนึ่งรูปขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วเลื่อนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูให้ชิดกัน จะได้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูป เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหนึ่งรูป แทนค่าด้านแต่ละด้านด้วยตัวแปร a และ b พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณสูง คูณฐาน เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณสูง คูณ b บวก a เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณสูง คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน